วัสดีค่ะ Mommy Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวมาการองฮาโลวีนกันค่ะในธีมฮาโลวีนนะคะ ทำไมต้องเป็นฮาโลวีนเพราะว่าเราได้ฮาโลวีนมานะคะ เป็นมาการองสีเหมียวเหมียวแกะได้ไหมคะจิ๋วแกะโวยวายได้ไหมคะโอ้โอ้น้องคือต้องรีบรีวิวเพราะว่าจิ๋วอยากทานมาก อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมดา
อันนี้ ใช่อันนี้ธรรมดาอ่ะแต่ว่าไซส์ฮาโลวีนเนี่ย ธีมฮาโลวีนก็จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า แต่ว่ามีสอง
อ่ะเอ้ยอันนี้ธรรมดามีสีสีนะคะ มี <laughs> น้ำตาลไอ้มีส้มเขียวแดงแล้วก็สีฟ้าอ่ะ
อ่ะกินกินอ่ะ
กินกิน
ขอสีมิ้นท์ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะอ่ะทานได้เลยค่ะ หยิบแล้วต้องทานนะครับเด็กน้อย อ่ะฮาโลวีนโชว์หน่อย
แป๊บนึงนะคะ ยังแกะไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ หน้ามันค่ะ
โอ้ยเละ เหมียวเละเลย <laughs> ขอทราบรสชาติ
เป็นไง
เอาเว อ่ะคนนี้อันนี้ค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 นนี้หน่อยคนนี้หน่อย ไปละเหมียว ถือได้สีส้มไปแล้วค่ะ
แต่ว่าพี่ปี้ชอบอันเนี้ยพี่ปี้ชอบแบบเนี้ย
ชอบแบบธรรมดาไม่ฮาโลวีนนี่ใช่ไหมคะ
เสียง ถ่ายให้หน่อยนะคะพี่ปี้ชอบเท่
เฮ้ยเหมียวแล้วเอาสีส้มน้องเอาสีส้มน้องพี่เหมียวไปแล้วนะ
ไม่หนูบอกว่าหนูอยากได้สีมิ้นท์กับสีชมพู
อ๋อโอเคโอเคอ่ะไป โอ้ โอ้ยหกเลย ไปละนุ่น คนนู้นไปละ บิน โอ้ย มันช่างสุนทรียะมากเลยอ่ะ คือแบบว่าต้องถือมากินหน้าบ้านด้วยนะ เกาะขอบรั้วกินโอ้ อย่างนี้เลยเหรอลูก มันแสบมันแสบ โอ้ย มันแสบหลาย <laughs> เป็นไงรสชาติขอทราบ โมน้องกินได้ทุกอย่างเลย แต่ว่าจะถูกปากหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะแต่กินได้ทุกอย่าง <laughs> ไม่รู้ชอบไม่ชอบนะเห็นพี่ป๊อปถืออะไรจะโอ้ไม่อยากโฟกัสหัวจิ๋วเลยเพราะว่ามันจะแหว่งมาก ค่ะขอป๊อปได้ไหมคะขอเอาสีส้มให้ป๊อปก่อนได้ไหมคะแล้วน้องไปแลกสีอื่นของป๊อปมันได้ไหมคะ วิน วินครับ วินครับ วินครับนี่หมาม่าจะอวดอะไรรู้ปะไม่หมาม่าจะบอกให้พี่ให้จิ๋วอะเอามาการองสีส้มไปแลกกับของพี่ป๊อป หมาม่าจะอวด เศรษฐีวิลสัน แกล้งจิ๋วไง ของมาม่าสวยไหม สวยมากมาม่าเป็นคนมาตัดเองนะ อันเนี้ย ตัดเขาออกแล้วก็เนี่ยเขาก็โผล่มาใหม่แล้ว ยังไม่มีดอก คือด้วยความที่ว่าเราก็ลุ้นทุกปีนะว่าเขาจะออกดอก แต่ปีนี้ก็ยังไม่ออกดอก
นี่นะคะ สีชมพูนะคะ
สีชมพูค่ะ
อือหือ
ฟินเวอร์
ถูกละ
<laughs> ทำไมมันต้องร่วงแบบนี้ด้วยอ่ะโอ้ <laughs> มันไม่มีความสวยงามนะ เอาจริง
อืม
เดี๋ยว
แม่เขากินแบบไม่ร่วงเลย
โฟกัสที่รถแล้วด้วย <laughs> รถเรานี้แบบว่าเหมือนเล่นสงกรานต์มาทั้งปีนะ ดูคราบแป้ง เข้ามา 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 วิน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 มาแล้วเรากำลังจะมามองหาผีเสื้อ ไม่มีผีเสื้อเลย ปกติที่บอกว่ามามองหาผีเสื้อเพราะว่าตอนนั้นนะแม่เห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่มีเลย อันตรายไหมอ่ะ น้องเล่นไปด้วยกินไปด้วยอ่ะ ปุ้ง อุ้ยจูบุ อ่ะ เลียมือเลย หมดหรือยังของน้องหมดหรือยังลูก ยังไม่หมด มาเลียมือ เอาคืนป๊อปหน่อย ขอคืนป๊อปได้ไหมคะ คืนป๊อปได้ไหมคะ ขอหน่อยอ่ะ ขอบคุณครับ โอ้เก่งจังเลยค่ะอ่ะน้ำอ่ะ พี่เหมียวเก็บให้น้องหน่อยฮะเก็บไว้ ถ้าหนูอยากกินกินเลยอ่ะ กวิน water
แล้ว
สรุปว่าไม่ถูกใจฮาโลวีนใช่ไหม
ไม่
เขารสชาติต่างกันเหรอคะ
อืมแบบสีส้มหรือสีอะไรนะมันจะมีรสชาติไม่เหมือนกันแล้วพอเจอสีส้มมันจะมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
ถ้าเทียบกับสีอื่นใช่ไหมคะ
กินไปกินมา แล้วก็การที่
อันนี้แล้วแต่นะ อันนี้ไม่ได้บอกว่า
แล้วแต่คนชอบอะ
ใช่แล้วแต่คนชอบเหมือนแม่ชอบส้มตำปูปลาร้า
อันนี้หนูก็ชอบ
แต่ว่าป๊อปอาจจะเป็นชอบกินตำไทยปู
ทำไทย
แล้วก็มาพอชิมปลาร้ากับมาม่าก็จะบอกว่าเฮ้ยมาม่าไม่ปูปลาร้ามันไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยจะมาบอกอันนี้คือต้องบอกก่อนว่า ปากพี่ป๊อปไม่ได้สะดุดความอร่อยของสีส้ม แต่ว่าสะดุดความอร่อยของสีอื่นอย่างนี้นะคะ
แล้ว
อย่าแย่งเออนั่นแหละเอาสีส้มให้น้องเหมือนเดิมอะน้องขา
เดี๋ยวมันก่อนมันก่อนให้ดาว
เนี่ยจิ๋วเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเจอพี่ป๊อปถืออะไรก็แล้วแต่นะอ๋อนั่งค่ะนั่งค่ะ นั่งค่ะไปนั่งก่อนเร็วๆ Take a seat please โอ้โอ้โอ้
แล้วก็ถ้านมบวมการที่หนูกินนม ของมาการองอ่ะ ถ้าหนูชอบกินมาการองแค่ไหนความชอบของหนูกับการกินมาการองหนูให้สัก7เพราะว่าบางส่วนอะมันจะมีอันที่แบบหวานเกินไปส่วนบางอันมันก็จะรสชาติไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่อะไรแบบนี้
อือฮึ
ไม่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 ได้ทำ
ไม่มามาปิดประตูเฉย
ยุงเริ่มกัดแบบเรื่อยๆ
ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ ยุงเยอะ มามาไปนั่งชิงช้าก่อนวิน วินครับ เนี่ยชอบไปส่องเนี่ย วินมามาไปนั่งชิงช้านะ โอ้ยังกินไม่เสร็จพี่เหมียวน้องยังกินต่อนะสีส้มอ่ะแสดงว่าจิ๋วเขาชอบสีส้มปากเขาถูกกับรสชาติสีส้ม วินมามานั่งชิงช้าก่อนนะ แม่งงว่าทำไมจิ๋วเขาต้องชอบแบบไปส่อง หน้าบ้าน มา ไปนั่งชิงช้ากันเอ้ามาขอได้ไหมคะมาขอโอ้โหกลัว อ่ะ อย่าทิ้งนะ น้องอย่าทิ้งนะคะไป มามาไปนั่งชิงช้าก่อนพี่ป๊อปค่ะมามาไปนั่งชิงช้าก่อนนะคะ โอ้มามานั่งชิงช้าแล้วค่ะมานั่งชิงช้าจังเลยอุ้ยสบายจังเลย เฮ้ยดูฟ้าเหมือนฝนจะตกดู โอ้ยถ่ายเพื่อนๆดูสิโอ้ยลมมา โอ้ยลมมาแบบนี้
เฮ้ยน้องกินพริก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 
พริกพริกพริก no
กะว่าจะถ่ายต้นพริกให้เพื่อนๆดู กินเลย มาลองกัดดูสิ ลองกัดเลย มันกัดได้ไหมคะ
อ่ะหนูกัดไหมอ่ะแม่จะถ่ายให้ทุกคนดูนะ อ่ะป๊อปกำลังจะกัดพริกให้ทุกคนดู
จริงเหรอ
อ่ะจริงสิว้า
จะกัด หนูไม่นะอยากใช้จะกัดจริงๆเหรอคะ
อย่า อือหือ
กินได้เลยเหรอคะ
ห้ามร้องไห้นะ
กินกัดได้เลยเหรอ
กัดได้เลยค่ะแต่หนูจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดอีกเรื่องหนึ่งนะ
มันไม่โดนคางคกเลยนะ เอาละนะทุกคนต้องดูดีๆนะ
เอ๊ะดูเนี่ยดูอยู่นี่
พี่จะกัดแล้วนะ
ห้ามร้องไห้นะบอกก่อน
เดี๋ยว เมื่อกี้พี่ปีกัดแล้วแต่พี่ปีกัดไม่เยอะเพราะว่ามันแต่ว่ากลิ่นมันมาแล้วมันกิน
กลิ่นพริกใช่ไหม มันจะ อร่อยมากใช่ไหม
มันแย่หรือเปล่า ไม่อันนี้แล้วแต่คนชอบพี่ปีก็ไม่ได้ว่าพริกหรืออะไรนะคะมันแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่า กิน มันที่แบบว่าถ้ากินเผ็ดพริกเม็ดสดๆพี่ปีจะกินไม่ได้แต่ถ้าเอาไปตำในส้มตำหรืออะไรพี่ปีพอกินได้นะคะแต่ถ้าอันไหนแบบเอามา
อักลืนทั้งเม็ดแหละไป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 พูดมาก
ไม่ได้จริงๆ
<laughs> เขามีความสุขอะไร
ไม่ได้อะหนูได้แค่นี้อ่ะ
ดูได้กันนี่โอเค ดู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 ป้าป้า ยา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 ย คนนี้ก็ชอบแกล้งด้วยนะ
เดี๋ยวจะถ่าย
ใครเอารองเท้าป๊าป๊ามาไว้ตรงนี้เนี่ย รองเท้ายักษ์ ทุกคนดูรองเท้ายักษ์ป๊อปปี้ดู รองเท้ายักษ์
ยักษ์จริงๆ
ยักษ์มากดูรองเท้าป้าแล้ว
บ้านเรามีรองเท้าคล็อกกันทุกคนแล้วนะคะ วันนี้ไม่มีผีเสื้อมาเลยหรือเปล่า
ผีเสื้อไม่มาหมามาถ่ายแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ยคือหมามาจะบอกว่า
มันมาแล้วเหรอคะ
ไม่มาไม่มา ที่เขามาเกาะไว้อะเกาะตรงนี้ ใบนี้
นก นก
นกโอ้ ครอบครัวนกดูสิ
อุ้ยทุกคน
สี่ตัว ฝนจะตกแล้วเอาจิ๋วเข้าบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย